เซญ่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องเซญ่ามีอะไรมาให้เพื่อนๆดูคะ
มันก็คือของเล่นใหม่ น้องกระต่ายเอลซ่ากับอันนามีน้องหมา
ไหน
ฝากคนที่เลี้ยงน้องหมา
น้องหมา ตัวนี้เซญ่ารู้ไหมว่าน้องหมาทำอะไรได้
เดินได้
ไม่ได้เดินได้อย่างเดียวนะ น้องหมานี้พอเวลาป้อนอาหารปุ๊บน้องหมาอึออกมาเป็นอาหารได้ด้วยนะ
มีเป็นบอกว่ากระเป๋าหมา มีของใช้หมาอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็มีอาหาร แล้วก็ชามที่มีอาหารอยู่ แล้วก็มีถังขยะ แล้วก็ที่ดูดฝุ่น นอกจากนั้นก็จะมีคุณหมอด้วย มีกระเป๋าคุณหมอ แล้วก็มีคุณหมอนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นบาร์บี้แล้วนะคะ เป็นเจ้าหญิงบาร์บี้ เป็นห้องนอน หญิงบาร์บี้ แล้วก็จะมีโต๊ะแต่งหน้า และสามารถดึงเหมือนคนนี้ได้นะคะ
อ๋อ สามารถดึงได้
ดึงได้
เป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆใช่ไหม
ใช่ ก็จะมีไฟ แล้วก็มีของตกแต่งที่สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็มีหมอนมาให้ด้วย
มีหมอนให้ด้วย
แต่มันไม่มีผ้าห่มให้นะคะ เพราะว่ามันแค่เป็นเตียงให้
ชิ้นไหนชอบที่สุดอะ อะไร
เอาละเอลซ่ามันปล่อยพลังได้ด้วยสวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องเซียจะมารีวิว เจ้าอันนากับเอลซ่านี่เองนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย นี่นะคะเอลซ่า มันสามารถทำเปลี่ยนชุดกันเองได้นะคะ เปลี่ยนชุดได้เปล่า เราสามารถเปลี่ยนชุดเขาได้นะคะ นี่นะคะก็จะมีสร้อยคอสวยๆอยู่ด้วย นี่ นะคะเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนชุดกันเลยนะคะ เราก็ต้องแกะตรงนี้ก่อนนะ ตรงไหนเอ่ย ผู้ช่วยมาหน่อย ผู้ช่วยกำลังจะเอาอันนากับเอลซ่านะคะไปทำชุดให้เป็นอลังการเลย นี่นะคะจะเป็นผ้าคลุมของเขา นี่ จะเห็นนมบุเขามากเลยนะ เราก็ต้องถอดรองเท้าเขาก่อน อึ๊บ นี่นะคะ ถอดออกมาแล้ว นี่ตัวของเขานะคะ นี่อาจจะเห็นก็มากๆ สามารถกางขาได้ด้วยนะคะ กางขาแบบนี้ตกใจหมดเลย อันนี้นักบัลเล่นะคะนักบัลเล่นักบัลเล่โปโปนะ นี่นะคะก็จะเป็นรองเท้าอีกข้างหนึ่งของเขานะคะ เราจะมาใส่ข้างแรกกันเลย ใส่ไม่เป็นค่ะ นี่นะคะได้ข้างนึงแล้วไปใส่ข้างนึง เสร็จปุ๊บเราก็จะมาสลับชุดกัน เดี๋ยวเราก็มาดูแพ็กเกจข้างหน้ากันเลยค่ะ แพ็กเกจข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้เป็นรูปหิมะนะคะแพ็กเกจด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาเขียนว่า Princess the Mansion นะคะอันนี้ก็คือพออีมอพีนซอเอมอเซ Princess the Mansion นะคะ อ๋อมันถอด เสื้อแล้วมันก็เป็นแบบนี้เลยใช่ไหมเหมือนเจ้าชายห่านเลยนะคะแต่ไม่มีเจ้าชายห่านเราจะมารีวิวอันต่อไปกันเลยนะคะนี่คือเซ็ตคุณหมอค่ะแพ็กเกจข้างหน้าจะเป็นแบบนี้แพ็กเกจข้างหลังจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยค่ะ นี่นะคะตุ๊กตาคุณหมอ เราซูมเข้าไปเลยนี่นะคะจะเป็นแก้วของคุณหมอ อันนี้คืออะไรอะเป็นยานะคะ สมมติก็จะเป็นยานะคะยาแล้วก็จะมีที่วัดไข้นะคะที่วัดไข้ที่ตรวจหู คือน้ำขวดของคุณหมอนะคะขวดนมเด็กด้วยนะคะแล้วก็จะมีเข็มฉีดยาค่ะเข็มฉีดยานะคะเดี๋ยวขอตัวไปเรียกนุ่มๆมาก่อนนะ มาฉีดยาให้นุ่มๆก่อนนะคะนุ่มๆไม่สบายนะคะกล่องของคุณหมอ เปิดได้แต่ไม่มีอะไรนะคะ ที่บอกว่าที่เขียนจดว่าเราเป็นอะไรอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้ก็คือคุณหมอติดสายคุณหมอติดสาย แล้วก็มีที่ปั๊มหัวใจนะคะ
หนูเป็นคุณหมอแล้วใครเป็นคนไข้
ไข้สูงมากเลยค่ะ
ไข้สูงมากเลย
ใช่ค่ะ
ทำไงดีครับคุณหมอ
ต้องผ่าตัดค่ะ
ผ่าตัด
คุณหมอมีอุปกรณ์อะไรบ้างอะคะ
ดูตามในนี้เลยค่ะ หาที่เขาหูไม่เจอ นี่ ที่ดูหู ที่ดูหู
ทำอะไรเอลซ่าอะคะ
ดูหูค่ะ หายังไม่เจอ ยาอยู่ตรงดึก เอายาไปกินด้วยค่ะ
เอายาไปกินด้วยเหรอฮะ
ใช่
ให้ เอลซ่าสิคะ
อึบอึบอึบเอกเอก1 บาทค่ะ
โอ้โหโรงพยาบาลนี้แพงมากเลยฮะ
0 บาทค่ะ0 บาทนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ไล่คนเดียวนะคะ นอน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  ไม่ไหวแล้วโอ๊ยไม่ไหวแล้ว อันนี้ไม่ต้องกินยาแล้วหรอกค่ะ ต้องทายาก่อนค่ะเพราะว่าเขาเห็นมันเลือดออกที่ปาก นะคะ ตกเท้า จะหาย ไปแล้วนะคะ นี่นะคะน้องอันนา
ขอบคุณค่ะ
ฟังชั่นสวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องเซญ่านะคะจะมารีวิว นี่เลยเริ่มจากคนเลี้ยงหมา นะคะมันสามารถเดินได้แล้วก็กินอาหารแล้วมันก็จะเอื้อออกมาเป็นอาหารนะคะแล้วเราก็จะดูดมันเข้าไปแล้วก็เอาใส่ในถังขยะนะคะแล้วก็เทออกมาก็จะเป็นอาหารเหมือนเดิมนะคะและเดี๋ยวนะคะเราจะมาแกะกันเลย
มัน
มีหมา แล้วก็มีเชือกหมานะคะ
มีหมา
ถ้วยอาหารหมาแล้วก็มีบาร์บี้
มีบาร์บี
มั้นมีบาร์บี้แล้วก็มีถังขยะ เป็นที่ดูดฝุ่น
เป็นที่เก็บอึของหมา
นี่ก็คือเครื่องมือให้อาหารหรือเป็นเครื่องมือใช้กับหมานะคะ หรือว่าพาเขาไปเดินเล่นเราก็เอาอาหารให้เขากินได้ เห็นไหมคะ
อืม
แล้วเราจะมาแกะกันก่อน
ถังขยะสีอะไรคะ
สีชมพู
ถังขยะสีชมพู
อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋
เป็นอะไรคะ
าของน้องหมา มีวิธีเปิดนะคะก็จะมีแบบนี้ ให้เราออก
อืม
แต่ ที่เก็บอื้อหมา
อืม เป็นที่เก็บอึหมา
โอ้ยอาหารร้อนมาก1 2มี4 เม็ดค่ะ
มีกี่เม็ดนะคะ
มี4เป็นรูปกระดูกนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะบาร์บี้กันเลยนะคะโอ้ โห อารามสวัสดีอารามสวัสดี ก็จะมีหมา เอา
มีคนจูงแล้วมีหมาด้วยใช่ไหม
ใช่เอ้า มีเพื่อนเพื่อนมาหาเราเลยนะบ๊ายบาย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  แล้วหมาก็ <laughs>
คนเป็นลมมาคนขึ้น เดี๋ยวเราจะป้อนอาหารหมากันนะคะ ใช่ไหมคะ เอาน้องเซย่า เอาอาหารหมามาสิ ยังไงคะ แล้วป้อนใส่ตรงไหน ใส่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ ใส่ตรงรูนี้ แล้วไงคะ มาจับหัวให้ กดหาง กดลงไป กดหางลงไป อุ้ย มีหมาอื้อออกมาแล้ว มาดูซิหมาอื้อเป็นอะไร หมาอื้อเป็น
อาหาร
อาหารหมา เป็นกระดูกใช่ไหม แล้วเราเก็บอื้อยังไงคะ
ทำยังไง
ทำอะไรคะ น้องเซญ่าทำอะไร
กำลังจะเก็บ
นี่เขามีที่กดค่ะลูก เขามีที่กด
หนูกดไม่ได้อะ
ตรงนี้เห็นไหม ตรงหัวใจนี่ ได้ไหมคะ ใส่อะไร
ใส่ถังขยะ
ใส่ถังขยะ ใส่ถังขยะยัง โอ้ยยังติดอยู่ใน วาย จับอื้อมือก็เหม็นสิ
เดี๋ยวล้างมือค่ะ
เซย่าจับอื้อมือก็เหม็นนะสิ
ไม่ใช่มันคืออาหารปลอม
มันคืออาหารปลอม
แล้วเราก็มาต่อกล่องสุดท้ายนะคะ กล่องสุดท้ายของเรานะคะก็จะเป็นบาร์บี้ ห้องพักนะคะห้องพักของบาร์บี้นะคะก็จะมีทั้งหมด4แบบนะคะแบบที่1ก็จะเป็นแบบห้องนอนเราได้แบบห้องนอนนะคะ
แบบที่สอง
แบบที่2ก็จะเป็นแบบห้องครัวแบบที่3ก็จะเป็นแบบตู้เย็นแล้วก็มีห้องทานอาหารนะคะมีแค่นี้
ด้านหน้าเป็นแบบนี้
นี่นะคะห้องนอน ว้าวห้องนอน อันนี้ก็จะมีโคมไฟนะคะสดสวยสีชมพูก็จะมีเป็นแบบว่าแชงเกลียนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นเตียงนะคะแล้วเขาก็มีหมอน นี่นะคะตุ๊กตาบาร์บี้
แล้วมีใครคะ มีบาร์บี้ มีพี่บาร์บี้นอนอยู่บนเตียงใช่ไหมคะ
อยู่บนเตียง
มีพี่บาร์บี้นอนอยู่บนเตียงนอน
นี้นะคะ มันก็คือสกุชี่นะ
ไหนสกุชชี่
พี่หน้าคน เพื่อเป็น10 วินะคะอันนี้อย่ามาเลียนแบบนะคะเราจะอันตรายถ้าเอาผมวิกไปจุดกับไฟนะคะมันจะอันตรายมากเลย ตอนนี้เขากำลังหลับเราก็ต้องย่อ นอนอยู่
หืม
นอนอยู่
พี่เขานอนอยู่
เมื่อไหร่พี่เขาจะตื่นล่ะคะ พี่บาร์บี้ยังหลับอยู่เลย
บอกเพื่อนๆบอกเพื่อนๆ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่บาร์บี้ตื่นแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แต่วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ